สวัสดีเจ้า เมนูไทบ้านวันนี้แม่จะแก๋งผักหวานใส่ไข่มดแดงนะเจ้า ไข่มดแดงเนี่ยซื้อมาจากตลาดนะเจ้า ส่วนผักหวานนี่ก็อยู่ในสวนหลังบ้านเฮานี่แหละเจ้า ยิ่งเด็ดยิ่งใส่ก็ยิ่งแตกยอดนะเจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูกาลใบไม้ผลัดใบนะเจ้า ผักหวานยอดอ่อนๆนะเจ้า เอาผัดก็แซ่บนะเจ้า มาดูในส่วนเครื่องแก๋งเนาะ ก็บ่มีหยังนักนะเจ้า มีหอมแดงนะเจ้า กระเทียมใส่ลงไปนะเจ้า โขลกหอมโขลกกระเทียมให้พอละเอียดเนาะ อ่า พริกแห้งตามลงไป ใส่นักเผ็ดนัก ใส่น้อยเผ็ดน้อยนะเจ้า กะปินะเจ้า อ่า ชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า เพิ่มรสเพิ่มชาติเพิ่มความนัวนะเจ้า คราวนี้ก็มาโขลกเครื่องแก๋งให้ละเอียดนะเจ้า อ่า เสร็จเรียบร้อยก็ย้ายไปหน้าเตานะเจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปนะเจ้า ตะกี้เฮาตำเครื่องแก๋งลืมใส่ปลาฮ้าเนาะ ปลาฮ้าตามมาทีหลังนะเจ้า <laughs> ใส่เมื่อลูนก็ได้นะเจ้า อ่า พริกแก๋งตี้เฮาตำตะกี้ตักใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า น้ำเดือดบ่เลิศบ่เลิศก็ใส่ผักหวานลงไปเนาะ ผักหวานเนี่ยสุกง่ายนะเจ้า มันเป็นยอดอ่อนของผักเนาะ เอาแก๋งก็แซ่บนะเจ้า เอาผัดก็ลำนะเจ้า อ่า แก๋งได้ใส่หลากหลายนะเจ้า แก๋งใส่ปลาแห้งก็ลำเนาะ แก๋งใส่ผักละก็ลำนะเจ้า วันนี้เฮาแก๋งใส่ไข่มดแดงนะเจ้า ยิ่งแซ่บเข้าไปใหญ่ เป็นของคู่กั๋นนะเจ้า อ่า กำเดียวก็สุกนะเจ้า สุกง่ายทั้งผักหวานทั้งไข่มดแดงเนาะ เมนูต๋ามฤดูกาลนะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลไข่มดแดงนะเจ้า แก๋งผักหวานไข่แมงมันนะเจ้า อ่า มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางหยังก็ใส่เพิ่มเติมลงไป บ่จางหยังแล้วก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า จากเมนูผักหวานนะ ต่อไปก็จะเป็นรายการเมนูผักเหือดแล้วนะเจ้า ผักเหือดเฮาแตกยอดแล้วนะเจ้า ก่ำลังเก็บเนาะ คราวนี้มีทั้งยำทั้งแก๋งนะเจ้า มาบ่ขาดสายแน่ๆ นะเจ้า ส่วนเมนูวันนี้แก๋งผักหวานป่าใส่ไข่มดแดงเจ้า